ณริมป่าใหญ่ที่เงียบสงัด และเต็มไปด้วยหมอกควัน นายพรายผู้เป็นพรานป่าที่เก่งกาจที่สุดในหมู่บ้านกำลังเดินลัดเลาะตามรอยเท้าของกวาง เขาไม่เคยกลัวสิ่งใดในป่าแห่งนี้ เพราะเขาอยู่กับมันมาทั้งชีวิต แต่คืนนี้ความรู้สึกบางอย่างไม่เหมือนเดิม ทุกย่างก้าวของเขารู้สึกหนักอึ้ง และมีลมเย็นยะเยือกพัดผ่าน แม้ว่าจะไม่ใช่ฤดูหนาว จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงคำรามต่ำๆอยู่ไม่ไกล เมื่อหันไปมอง เขาก็ต้องตะลึงกับสิ่งที่เห็น หมาป่าตัวหนึ่ง ยืนตระหง่านอยู่บนก้อนหินใหญ่ มันมีขนสีดำสนิทราวกับความมืดมิด ดวงตาสีแดงฉานราวกับดวงไฟ และเหนือสิ่งอื่นใด มันมีเงาร่างของมนุษย์ลอยอยู่เหนือตัวมัน นายพรายรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่หมาป่าธรรมดา แต่มันคือหมาป่าผีสิง ที่ชาวบ้านเล่าขานกันว่า เป็นวิญญาณของนายพรานที่เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้ ที่ถูกหมาป่าที่เขาเคยล่าสังหาร จนทำให้วิญญาณของเขาสิงสู่ในร่างของหมาป่าตัวนั้น เพื่อกลับมาแก้แค้นมนุษย์ทุกคนนายพรายตัดสินใจที่จะล่าถอย แต่หมาป่าผีสิงก็วิ่งตามมาอย่างรวดเร็ว มันวิ่งได้เร็วกว่าหมาป่าทั่วไป และเสียงฝีเท้าของมันก็เบาจนแทบไม่ได้ยิน นายพรายวิ่งหนีอย่างไม่คิดชีวิต จนมาถึงลำธารสายหนึ่ง เขาตัดสินใจกระโดดข้ามลำธาร แต่หมาป่าผีสิงก็กระโดดตามมาทัน เจ้าเป็นมนุษย์ที่กล้าหาญ แต่ความกล้าของเจ้าจะนำมาซึ่งความตาย เสียงของหมาป่าผีสิงดังก้องในโสตประสาทของนายพราย มันไม่ใช่เสียงคำราม แต่เป็นเสียงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า นายพรายรู้ทันทีว่า เขาไม่มีทางหนีพ้น เขาจึงตัดสินใจที่จะสู้ เขาหยิบขวานจากข้างเอว และเงื้อขึ้นเตรียมพร้อมที่จะรับการโจมตี หมาป่าผีสิงพุ่งเข้าใส่เขาด้วยความเร็วสูง แต่เมื่อมันใกล้เข้ามา เงาร่างของมนุษย์ที่อยู่เหนือตัวมันก็เปลี่ยนไป มันไม่ใช่เงาของใครอื่น นอกจากเงาของตัวนายพรายเอง นายพรายตกตะลึงจนทำอะไรไม่ถูก หมาป่าผีสิงหยุดโจมตี และยืนจ้องมองเขาด้วยสายตาที่เจ็บปวด เจ้าคือข้าในอนาคต เสียงของหมาป่าผีสิงดังก้องอีกครั้ง หากเจ้ายังคงล่าสัตว์ต่อไปอย่างไม่คิดชีวิต สุดท้ายวิญญาณของเจ้าจะตกเป็นทาสของหมาป่าเช่นเดียวกับข้า คำพูดนั้นทำให้นายพรายสั่นสะท้านไปทั้งตัว เขาเพิ่งเข้าใจว่าหมาป่าผีสิงไม่ได้ตามมาเพื่อแก้แค้นเขา แต่ตามมาเพื่อเตือนสติเขา นับตั้งแต่วันนั้น นายพรายก็เลิกเป็นพรานป่า เขาหันมาใช้ชีวิตอย่างสงบ และไม่เคยทำร้ายสัตว์ใดอีกเลย เพราะเขารู้ดีว่า หากวันหนึ่ง ความโลภและความบ้าคลั่งเข้าครอบงำหัวใจของเขา เขาอาจจะต้องกลายเป็นนายพรานที่อยู่ในร่างของหมาป่าผีสิง เพื่อตามจองล้างจองผลาญชีวิตของตัวเองในอนาคตตลอดไป หลายปีต่อมา หลังจากเหตุการณ์นั้น นายพรายกลายเป็นชายชราที่ผมขาวโพลน เขาสอนลูกหลานให้เคารพธรรมชาติ และไม่เคยเล่าเรื่องราวของหมาป่าผีสิงให้ใครฟัง เพราะกลัวว่าพวกเขาจะหาว่าเขาเสียสติ แต่แล้ววันหนึ่ง นายเผ่า หลานชายคนเล็กของเขา ผู้มีนิสัยเลือดร้อนและชอบการล่าสัตว์เป็นชีวิตจิตใจ ได้นำหนังสัตว์ที่เพิ่งล่ามาได้กลับมาอวด นายพรายมองเห็นความมุทะลุในสายตาของหลานชาย และรู้สึกถึงลางร้ายบางอย่าง เจ้าอย่าได้เข้าไปในป่าลึกนะหลานชาย นายพรายเตือนด้วยเสียงสั่นเครือ มีบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์อาศัยอยู่ที่นั่น แต่คำเตือนของเขาไม่เป็นผล นายเผ่าหัวเราะเยาะ และบอกว่าเขาจะไม่เชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้อีกต่อไป และในคืนนั้นเอง นายเผ่าก็ออกล่าสัตว์ตามลำพัง นายพรายรู้สึกกระวนกระวายใจ เขาจึงตัดสินใจออกตามหาหลานชายในป่าลึก และในที่สุดเขาก็มาถึงลำธารสายเดิมที่เขาเคยพบกับหมาป่าผีสิง สิ่งที่เขาเห็นทำให้น้ำตาคลอเบ้า นายเผ่ากำลังถูกหมาป่าตัวหนึ่งไล่ต้อน หมาป่าตัวนั้นมีลักษณะคล้ายกับหมาป่าผีสิงที่เขาเคยพบ แต่ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าคือ เงาร่างของมนุษย์ที่อยู่เหนือร่างของมัน ไม่ใช่เงาของนายพราน แต่เป็นเงาของนายเผ่าเอง นายพรายรีบวิ่งเข้าไปช่วยหลานชาย แต่หมาป่าผีสิงก็หายตัวไปในความมืด เหลือไว้เพียงรอยเท้าขนาดใหญ่บนพื้นดิน และนายเผ่าที่นอนหมดสติอยู่ เมื่อนายเผ่าตื่นขึ้นมา เขาได้เล่าเรื่องราวที่น่าเหลือเชื่อให้ฟังว่า เขาได้ยินเสียงกระซิบจากในป่า ที่บอกให้เขาเข้าไปล่าสัตว์ให้มากขึ้น และทุกครั้งที่เขาทำร้ายสัตว์ เสียงนั้นก็ยิ่งดังก้องในหัวของเขามากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาได้พบกับหมาป่าผีสิงตัวนั้น นายพรายรู้แล้วว่า สิ่งที่เขาเห็นในคืนนั้นไม่ใช่ภาพหลอน แต่เป็นคำสาปที่จะส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น หากมนุษย์ยังคงทำร้ายธรรมชาติอย่างไม่หยุดยั้ง เขาจึงเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลานชายฟัง นับตั้งแต่วันนั้น นายเผ่าก็เลิกเป็นพรานป่า เขาสอนผู้คนในหมู่บ้านให้เคารพธรรมชาติ และอยู่ร่วมกับมันอย่างสันติ และพวกเขาก็ไม่เคยเห็นหมาป่าผีสิงตัวนั้นอีกต่อไป เพราะพวกเขารู้แล้วว่า การอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างแท้จริง คือหนทางเดียวที่จะหลุดพ้นจากคำสาปของเงาที่ตามจองล้างจองผลาญนี้ได้ตลอดไป หลายสิบปีผ่านไป นายพรายจากไปอย่างสงบ แต่เรื่องราวของเขาและหมาป่าผีสิง ได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันในหมู่บ้าน นายเผ่าผู้สืบทอดคำสอนของปู่ ได้กลายเป็นผู้นำที่ชาวบ้านนับถือ เขาเปลี่ยนหมู่บ้านจากสังคมนักล่า ให้กลายเป็นสังคมเกษตรกรรม และผู้พิทักษ์ป่าอย่างแท้จริง วันหนึ่ง หมู่บ้านเผชิญกับภัยแล้งครั้งใหญ่ พืชผลล้มตาย สัตว์ป่าอพยพหนี ผู้คนเริ่มสิ้นหวัง และบางส่วนเริ่มตั้งคำถามถึงคำสอนของนายเผ่า ป่านี้มันไม่มีชีวิตอีกต่อไปแล้ว ชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนขึ้นในที่ประชุม เราต้องกลับไปล่าสัตว์เพื่อความอยู่รอด เสียงกลด่าเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ นายเผ่ารู้ว่านี่คือบททดสอบที่แท้จริง เขาจึงตัดสินใจเดินทางกลับไปยังลำธารในตำนานที่เขาเคยเผชิญหน้ากับหมาป่าผีสิง เมื่อมาถึงลำธารที่แห้งขอด นายเผ่าคุกเข่าลงและอธิษฐาน หากคำสอนของท่านปู่เป็นจริง ได้โปรดมอบชีวิตให้กับป่าแห่งนี้อีกครั้ง ทันใดนั้น ลมเย็นเยือกก็พัดผ่านไป เสียงคำรามต่ำๆก็ดังขึ้นอีก หมาป่าผีสิงปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่หมาป่าที่มีดวงตาแดงฉานแหล่ แต่มันมีดวงตาสีทองที่อ่อนโยน และสิ่งที่ทำให้ใจของนายเผ่าเต้นรัวคือ เงาของมนุษย์ที่อยู่เหนือร่างของมัน ไม่ใช่เงาของตัวเขาเอง แต่เป็นเงาของท่านปู่นายพราย เจ้าหลานชายของข้า เสียงของนายพรายดังก้องในโสตประสาทของนายเผ่า การอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ไม่ได้หมายถึงการรับแต่สิ่งดีๆเท่านั้น แต่หมายถึงการช่วยกันดูแลเมื่อมันเจ็บป่วยด้วย ทันใดนั้น หมาป่าผีสิงก็เดินเข้ามาหานายเผ่า และใช้จมูกดันถุงผ้าเก่าๆที่อยู่ข้างลำธารนายเผ่าเปิดถุงผ้าออกดู และสิ่งที่เขาเห็นคือ น้ำเต้าเล็กๆขนาดหนึ่ง ที่บรรจุเมล็ดพันธุ์หลากหลายชนิดเอาไว้ เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ถูกเก็บเอาไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน มันคือความหวังที่เจ้าจะต้องนำไปมอบให้กับชาวบ้าน เมื่อได้รับเมล็ดพันธุ์มาแล้ว นายเผ่าก็กลับมาที่หมู่บ้าน และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง พวกเขามองหน้ากันด้วยความไม่เชื่อ แต่เมื่อเห็นความมุ่งมั่นในสายตาของนายเผ่า พวกเขาก็ตัดสินใจที่จะลองดู ชาวบ้านช่วยกันปลูกเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น และด้วยความอุตสาหะของพวกเขา ในที่สุด พืชผลก็เจริญงอกงาม ลำธารที่แห้งขอดก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง และเหล่าสัตว์ป่าก็หวนคืนสู่ป่า นับตั้งแต่วันนั้น หมู่บ้านของนายเผ่าก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของการอยู่รอดที่มาจากการเคารพธรรมชาติ และเรื่องราวของหมาป่าผีสิงก็เปลี่ยนไป มันไม่ได้เป็นตัวแทนของความอาฆาตแค้นอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณแห่งป่า ที่คอยปกป้องผู้คนที่รู้จักเคารพธรรมชาติ และนายเผ่าก็เข้าใจแล้วว่า การอยู่ร่วมกับธรรมชาติอย่างแท้จริง คือการที่มนุษย์ยอมรับว่า พวกเขาไม่ได้อยู่เหนือธรรมชาติ แต่เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ อย่างที่ท่านปู่ของเขาเคยสอนไว้ตลอดมา